ทั้งหมด
อืม
ที่เป็นอาสาสมัครครับ
ใครถูกหวยบ้างเนี่ย
6 4 2 3 1 2 3เลขท้าย2ตัววันนี้ออก
2 3
2 3
แล้วก็มีผู้ชมเราถูกด้วยนะคะ
จริงหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าใครถูกไปทำบุญด้วยนะ
ใครถูกหวยบ้างแม่กูเดี๋ยว
ครับ
อ่า
แม่ของดิฉันมีใครถูกหวยบ้างคะเนี่ยตายละ แม่จ๋าแม่ใครถูกหวยบ้าง ไม่มีเงียบกิ๊บ
ทีนี้ เอาละครับผมจะพักประเด็นนี้ไว้
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณเปรี้ยวซื้อลอตเตอรี่1 2 3 10 ใบถูก2 ตัวค่ะ
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย ครับ ครับก็ถือว่าเป็นแสดงว่าเป็นเสียงมงคลสิถ้าอย่างนี้
เสียงมงคลโชคดีให้โชคให้ลาภ
ใช่ไหมครับ ให้โชคให้ลาภได้นะครับทีนี้ ต่อนะครับท่านผู้ชมเห็นคลิป6
เดี๋ยวแม่จินตนาถูกหวยเหรอคะ1 2 3เลยหนูนัดกับเปรี้ยวแล้ว <laughs> นะหนูจะไปอะไรนะหนูบอกเปรี้ยวว่าเดี๋ยวเล่าคำตลกก่อนเมื่อวานนี้นัดกันอย่างดีเลยเปรี้ยวเขาจะไปโคราชหนูเลยว่าโอเค สวนดอกไม้อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะปิดตอนวันที่2ใช่ไหม ก็นัดกับเขาว่าวันที่27 1 2 3นะแล้วก็ขำอะไรรู้ไหมเฮ้ยเอาง่ายเอาดีๆนะใครจะไปรับมึงมึงจะไปรับใครไปเมืองกาญไงนะคะมันอยู่ตรงเมืองกาญนะคะ1 2 3ไหมแม่ไม่ถูกค่ะไม่ได้ถามค่ะใครไม่ถูกเงียบไปเลยค่ะ <laughs>
คนตกไหมครับ
1 2 3 เร็ว
ผมจะเล่าให้ฟังว่ายืนยังยากเลยยืนตรงก็ยังยากเพราะว่ากาบเรือมันเอียงใช่ไหมครับหัวเรือไปข้างหน้า
รู้ไหมขอนอกเรื่องนิดนึง ขอนอกเรื่องนิดนึงอาจารย์ปานเทพคะมีใครเคยบอกอาจารย์ไหมว่าหูแบบอาจารย์เนี่ย นะคะ คนที่มีหูแบบอาจารย์ปานเทพอ่ะ
แตงโมให้หวยว่า1 2 3
ครับ
แต่หนูก็ไม่ได้ตามนะคะ
ทีนี้ก็มี คนเนี่ยเข้าไปพูดเรื่องนี้กันก่อนนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยหูแบบเนี้ย หูแบบอาจารย์ปานเทพอ่ะ หูคนแบบ หูคนฉลาดมากอ่ะ หูคนฉลาดแล้วก็หูคนมีไม่รู้สิหนูฟังมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ หูคนฉลาดหูคนแบบ คนไม่มีเรื่องที่จะไม่รู้อ่ะรู้ทุกเรื่องอ่ะ
โดยไปดูทะเบียน
ทะเบียนเรือ
เรือ
อืม
ของนางงามทั้งหมด ผมขอยกย่องเลยว่าเธอกล้าหาญเพื่อขจัดความสงสัยขอตกเอง ทั้งที่ใส่ชุดอย่างเงี้ยแล้วเธอก็บอกเลยว่าแม้ไม่มีเสื้อคลุมข้างนอก
ค่ะ
เปียก
อืม
แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่สถานที่สำหรับการปัสสาวะสำหรับผู้หญิงครับ
อืม
เพราะมันไม่สะอาดพอแล้วมันมีน้ำจากแม่น้ำเนี่ยขึ้นมา
ใช่ มีเชื้อโรค
เธอตกน้ำครับ
แต่อาจารย์ทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าคนที่ตกน้ำมีทักษะว่ายน้ำอ่ะ
ทีนี้ ครับ
มันพยุงตัวรอเพื่อนมาช่วยได้นะ
ใช่
ถ้ามันตกจริงอ่ะ
ถ้าตกจริงก็ต้องช่วยได้ครับ
ยกเว้นแต่ไปตายที่อื่น
นั่นแหละครับยิ่งสงสัยเพราะมันมีพิรุธเต็มไปหมดครับทีนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้ครูลิต้าที่หลายคนบอกว่า เธอเป็นนักว่ายน้ำนางเงือก
ค่ะ
ครูลิต้านี่น่านับถือมากเพราะเธออายุมากที่สุดในกลุ่ม
อืม
อายุเท่าคุณแตงโมเลย
ค่ะ
แล้วอาสาพิสูจน์ตั้งแต่แรกเลยว่าเธอจะไม่สวมเสื้อชูชีพไม่พอนะครับ เธอหงายหลังเลย
อืม
ตรงๆเลย
อืม
ซึ่งต่างจากการเอียงตามคำให้การของแซน มันจะได้หมดข้อสงสัยอย่างอื่นได้ แล้วชิดนะครับ ชิดเครื่อง เพราะเครื่องอยู่ข้างๆครับ
อืม
มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ
อืม
แล้วเธอก็บอกว่ามันปัสสาวะยาก มันเป็นไปได้ยาก แค่จะจับแค่จะยึดผ้าไม่ให้เปียก เหมาะสมกับการปัสสาวะ มันก็ยากมาก แล้วดูเลยครับ ถามว่าเธอห่างเครื่องไหม ไม่หรอกครับ มันได้แค่นี้แหละ
อืม
และเพื่อจะจับขาคนคนหนึ่ง มันก็ได้แค่นี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วเธอตกหงายหลัง ตกธรรมชาติ และมันก็ไป 4 เมตรตามการคำนวณ
อืม
ของเครื่องยนต์ 8 น็อตจริง ๆ ครับนับถือน้ำใจครูลิต้ามาก
ค่ะ
ที่สาธิตทั้งๆที่คนกลัวที่สุดในการตกกาบซ้ายเรือ
อืม
ด้านหลังที่จะมีใบพัดรออยู่
ค่ะ
อย่างอื่นมันไม่มีแล้วครับ และสุดท้ายผมก็เลยเชิญคุณหมอธวัชชัยขอตก อย่างที่คุณแซนพูดว่าช่วยจับขอบอะไรสักอย่างบนเรือไม่ได้ข้างล่างบอร์ดข้างล่างด้วย เพราะคุณแซนพูดเมื่อ3 ปีแล้ว หมอธวัชชัยขอปิดท้าย เอาจะโน้มตัวไปข้างหน้าให้
อืม
จะโน้มตัวไปข้างหน้าให้ เพื่อดูว่าจะดูดไหม
อืม
จะอันตรายไหมซึ่งเรารู้อยู่แล้วตามหลักฟิสิกส์ว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ ที่จะก่อให้เกิดปัญหาอันตรายได้เลย เราจะไม่พิสูจน์พิสดารตีลังกาควงสว่าน เอาขาแหย่ อันนั้นให้พวกคุณทำเพราะคุณไม่ได้
<chuckles>